ราชาแห่งวงเวทตอนที่ 146 เฉินปิงหยีเข้าฟังบรรยาย ก่อนที่เฉินปิงหยีจะมาถึงห้องเรียนกิเลน นางได้เปลี่ยนชุดเป็นชุดคลุมยาวสีดำ มีฮูดขนาดใหญ่ และยืดยาวขึ้นไปปกปิดใบหน้าของนางด้วย นางได้ปิดกลั้นกลิ่นอายของนางจนไม่สามารถเห็นได้ว่า นางนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญดินแดนปลุกดวงจิตที่แท้จริง ที่ด้านหน้าประตูของห้องเรียนกิเลนนั้น มีเหล่านักเรียนของสถาบันแห่งนี้อยู่หลายร้อยคนเลยทีเดียว ขายสมุดจด ขายสมุดจด สมุดจดล่าสุดอยู่ที่นี่แล้ว ขายแค่เพียง500เหรียญทอง เหล่าผู้เยาว์ที่มีความฉลาดเฉลียวกำลังถือสมุดจดอยู่เต็มไม้เต็มมือ พวกเขากำลังตะโกนอยู่ด้านหน้าทางเข้าห้องเรียนกิเลน ทันใดนั้นก็มีกลุ่มนักเรียนมากมายกรูกันเข้าไปล้อมรอบ ข้า ข้า ขอให้ข้าเล่มหนึ่ง ข้าด้วย ข้าก็เอาเล่มหนึ่ง ข้าต้องการพื้นฐานการเรียนการปรุงยา2เล่ม ส่วนข้าเองก็ต้องการพื้นฐานการเขียนวงเวท3เล่มด้วย กลุ่มของนักเรียนเหล่านี้ต่างก็วิ่งกันให้วุ่น พวกเขานั้นมีพลังในระดับปรุงร่างเท่านั้นเอง ดังนั้นจึงไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าไปในห้องเรียนกิเลน หรืออีกหลายคนที่ค่อนข้างมีฐานะยากจน ดังนั้นพวกเขาจึงทำได้แค่ซื้อสมุดจดเหล่านี้เท่านั้น อะไรของพวกนี้กัน เชอะ ดวงตาคู่งามของเฉินปิงหยีขมวดไปมา แสดงท่าทางขุ่นเคืองเล็กน้อย ไอ้เจ้าพวกนี้นี่ มีคุณสมบัติใดถึงได้เปิดการเรียนการสอนแก่เหล่านักเรียนที่นี่ ฮะ เห็นได้ชัดเจนว่าเหล่าผู้เยาว์พวกนี้กำลังหลงผิดอยู่ หนานกงหยุนนั้นเป็นเด็กสาวที่เอาแต่ใจจริงๆ เฟิงหยุนหูนั้นไม่รู้ว่าเฉินปิงหยีนั้นได้ปกปิดสถานะตัวเองหรือไม่ เพราะนางนั้นมีความสัมพันธ์กับตระกูลหนานกงไม่น้อยเลย แม้ว่าจะมีคนที่รู้เรื่องนี้ไม่มากนักก็ตาม หากแต่ความสัมพันธ์ดังกล่าวนั้น นางก็ไม่ต้องการที่จะเปิดเผย ในเมื่อพรสวรรค์ของหนานกงหยุนเองก็จัดว่าเป็นระดับหัวกะทิของตระกูลหนานกง และตั้งแต่ต้นแล้ว นางก็อยู่ในความดูแลของเฉินปิงหยีอย่างลับๆ ก่อนที่บุตรสาวของเขาจะจากไป หนานกงอี้เคยบอกกับชูเทียนว่า มีคนในระดับสูงของตระกูลหนานกงภายในสถาบันการศึกษาแห่งรัฐกลาง ซึ่งเขาก็ได้เอ่ยถึงเฉินปิงหยีด้วย แล้วใครจะรู้ละว่า หนานกงหยุนที่เดินทางมายังรัฐกลาง เพียงแค่วันแรกวันเดียวเท่านั้นที่นางไปเยี่ยมเยียนเฉินปิงหยี หลังจากนั้นนางก็ไม่เคยไปเลย นางเองก็ได้ต่อสู้ระรานคนอื่นไปทั่ว และยังสร้างปัญหาไปแทบทุกที่ ซ้ำอย่างตอนนี้ก็ได้สร้างปัญหาใหญ่ขึ้นมาอีก คาดไม่ถึงเลยว่าถึงกับกล้าสร้างห้องเรียนขึ้นมาเลยทีเดียว หากว่าเป็นฝีมือคนอื่นแล้วก็เฉินปิงหยีคงไม่รั้งรอ นางคงมุ่งตรงเข้าไปทำลายให้แหลกสลายไปแล้ว ทว่าด้วยนางนั้นเห็นแก่หน้าหนานกงหยุน ขณะที่เฉินปิงหยีกำลังตัดสินใจว่าจะทำอะไรอยู่นั้น ทันใดนั้นเอง นางก็เห็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่สวมชุดสีทอง และเสื้อคลุมสีขาวเดินออกมาจากห้องเรียน ห้องเรียนรวม ห้องเรียนเพื่อทุกคน ทางห้องเรียนกิเลนของพวกเราได้เปิดห้องเรียนสำหรับทุกคนชั่วคราว ไม่ว่าจะเป็นใคร ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือไม่ก็ตาม รับจำนวนจำกัด ทุกๆท่านรีบจับจองโอกาสได้แล้ว ห้องเรียนรวมงั้นหรือ งั้นข้าขอไปดูหน่อยก็แล้วกัน เฉินปิงหยีที่ปิดบังกลิ่นอายของตัวเองเอาไว้ พร้อมกับปลอมตัวได้อย่างสบายอยู่แล้ว นางได้แปลงโฉมเปลี่ยนเป็นคนละคน ซึ่งตอนนี้นางดูเหมือนกับผู้เยาว์ที่มีอายุ 20 กว่าๆแต่ยังไม่ถึง 30 ทำให้ทุกคนคิดว่านางเองก็เป็นนักเรียนคนหนึ่ง ใครจะคิดละว่านางผู้นี้เป็นถึงรองประธานแห่งนี้ เฉินปิงหยีที่ไว้ผมยาว หน้าตาก็ดูสวยงามมีเสน่ห์ ภายในรัฐกลางนั้น หากว่ามีหญิงสาวที่สวยงามเช่นนี้แล้วก็ ไม่ต้องบอกเลยว่านางจะต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงอย่างไม่ต้องสงสัย แน่นอนว่าในตอนนี้ ห้องเรียนกิเลนแห่งนี้นั้น ทุกคนต่างก็เดินทางมาเพื่อต้องการความรู้ หากแต่หญิงสาวที่สวยทรงเสน่ห์คนนี้ล่ะต้องการอะไร นางในตอนนี้ก็ได้เดินมาเข้าแถวด้วยเช่นกัน เมื่อเฉินปิงหยีเข้ามาด้านใน นางได้เลือกนั่งอยู่แถวหลังสุด ทว่าก็ไม่มีใครที่สนใจนางเลย ด้วยพลังฝึกตนที่สูงล้ำของนาง คนอื่นเองก็คงไม่ต่างจากมดแมลงเท่านั้น ถึงแม้ว่านางจะอยู่ใกล้หรือไกลเท่าไหร่ก็ตามที นางก็สามารถได้ยินทุกอย่างชัดเจนอยู่ดี เทพธิดา เทพธิดาหนานกงหยุนออกมาแล้ว เหล่านักเรียนมากมายต่างก็ส่งเสียงยินดี เสียงดังเซ็งแซ่กระหึ่มไปทั่วห้อง หญิงสาวผมสีแดงที่สวมเสื้อผ้าถักรัดรูปเดินออกมา รูปร่างของนางนั้นช่างยอดเยี่ยมนัก ดูเร่าร้อนเป็นอย่างมาก ด้วยความสวยเด่นที่เหนือกว่าใครๆ หญิงสาวคนนี้ช่างดูโดดเด่น ทรงสง่าราวกับวีรสตรี ทำให้ทุกคนต่างก็รู้สึกประทับใจ อดไม่ได้ที่จะสำลักความรู้สึกเลยทีเดียว หนานกงหยุนที่ก้าวออกมาไม่เร็วไม่ช้า ได้จ้องมองไปยังคนจำนวนมากกว่า100 คน จากนั้นนางก็กล่าวออกมาอย่างอลังการ ข้าบอกได้เลยว่า พวกเจ้าช่างโชคดียิ่งนัก เพื่อเป็นการขอบคุณทุกคน ห้องเรียนกิเลนจึงได้ทำการเปิดการบรรยายสาธารณะสำหรับทุกท่าน พวกเราได้เตรียมบทเรียนที่ล้ำค่าให้กับทุกคนโดยไม่คิดเงิน ภายในใจของเฉินปิงหยีนั้นรู้สึกไม่พอใจอยู่ไม่น้อย กี่ครั้งกันตั้งแต่เดินทางมายังรัฐกลาง นางไม่เคยเดินทางมาปรึกษาอะไรข้าเลย ทุกวันก็เอาแต่ต่อสู้แข่งขันกับเหล่าอันธพาลไปทั่วทุกสารทิศ และตอนนี้นางยังแสร้งทำว่าเป็นวิทยากร เพื่อที่จะบรรยายและสอนเหล่านักเรียนอีก ทำไมกันนะ ไม่รู้จะคิดว่ามันคุ้มค่าหรืออย่างไร ถึงได้กระทำเรื่องที่ไม่เหมาะสมเช่นนี้กัน ด้วยคนมากมายนับไม่ถ้วน และการปลอมตัวของเฉินปิงหยี หนานกงหยุนจึงไม่สามารถหาเฉินปิงหยีได้ หากแต่ก็คิดว่าจะต้องอยู่ในที่แห่งนี้แน่ นางเองก็ยังคงกล่าวต่อไปว่า เมื่อเร็วๆนี้ข้าได้ยินข่าวลือมาว่า มีบางคนได้กล่าวหาว่าห้องเรียนกิเลนของพวกเรานั้น เป็นเพียงห้องเรียนที่บรรยายแต่เรื่องระดับพื้นๆ และยังไม่เคยบรรยายความรู้ในระดับสูงเลยแม้แต่น้อย เรื่องนี้เป็นความจริงหรือไม่ เฮ้ ใครกัน ใครมันช่างกล้าพูดจาไร้สาระขนาดนี้กันนะ หวังเมิ่งเองก็ตะโกนออกไปเสียงดัง ใครมันบังอาจใส่ร้ายห้องเรียนกิเลนกัน ข้าจะไปสั่งสอนพวกมันเอง คนจำนวนมากในตอนนี้ต่างก็รู้สึกไม่พอใจ บรรยากาศในห้องตอนนี้ก็หนักอึ้งขึ้นมาในทันที พวกเขารู้สึกโกรธเกรี้ยวคนที่สร้างข่าวเป็นอย่างมาก ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน เงียบก่อนนะทุกคน หนานกงหยุนได้เดินออกมาด้านหน้า ก่อนที่จะยื่นมือออกมาห้ามทุกคน ทันใดนั้นทุกคนก็เงียบลงทันที ไม่ว่าจะอย่างไร ในเมื่อพวกเขากล้าพูดถึงขนาดนี้ ดังนั้นข้าจึงไม่สามารถที่จะปิดหูปิดตาได้อีกต่อไป ซึ่งการบรรยายในครั้งนี้จะเป็นหลักสูตรที่สูงขึ้นมาสักเล็กน้อย เป้าหมายนั้นข้าอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า หากเป็นหลักสูตรที่สูงขึ้นมา นั่นไม่ใช่ว่าพวกเราไม่ต้องการให้พวกเจ้าได้เรียน หากแต่การที่พวกเจ้าจะเรียนนั้น พวกเจ้าจะต้องมีความสามารถและความรู้พื้นฐานที่เพียงพอก่อน อะไรนะ หลักสูตรระดับสูงหรอ ดวงตาของทุกคนตอนนี้ถึงกับลุกโชนเปล่งประกายเลยทีเดียว อย่าได้ตำหนิต้าเจียคนนี้ว่าไม่ได้เตือนพวกเจ้าเอาไว้นะ การบรรยายในครั้งนี้มีหลายเรื่องที่พวกเจ้ายังไม่สามารถเข้าใจได้ เพื่อที่จะให้แน่ใจได้ พวกเจ้าจงเตรียมสมุดจดเอาไว้ให้ดีล่ะ และเตรียมจดลงไป อย่าให้หายไปแม้แต่ข้อความเดียว เมื่อพวกเจ้าได้ความรู้เหล่านี้ออกไปแล้ว มันจะกลายเป็นโชคลาภของพวกเจ้าที่ได้รับมัน ถือว่าเป็นทรัพยากรที่ล้ำค่าในวันข้างหน้า พวกเจ้าเข้าใจใช่ไหม ทุกคนในตอนนี้ต่างก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและตั้งใจเป็นอย่างมาก พวกเขาต่างก็เร่งรีบนำสมุดจดและปากกาออกมา เตรียมพร้อมที่จะเขียนทุกอย่างลงไป เฉินปิงหยีในตอนนี้ก็เต็มไปด้วยความเหยียดหยัน ห้องเรียนสาธารณะเช่นนี้ กลับกล้าเอ่ยอ้างว่าจะบรรยายหลักสูตรในระดับสูงอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่ว่านี้เป็นเรื่องตลกอย่างแรงหรืออย่างไร แต่ถึงอย่างนั้นในเมื่อนางตั้งใจจะมาฟังแล้ว ก็ฟังสักหน่อยก็แล้วกัน เดี๋ยวต่อไปคงจะต้องสอนบทเรียนให้กับนางน้อยหนานกงหยุนนี่สักหน่อยแล้วแหละ นี่หยุนเซียว เจ้าชักช้าอะไรอยู่ เร็วเข้านำอุปกรณ์ออกมาให้คุณแม่เดี๋ยวนี้เลย ได้เลย มาแล้วมาแล้ว ข้ามาแล้ว หยุนเซียวได้อุ้มหีบเสียงออกมาวางที่กลางห้อง ทันใดนั้น หนานกงหยุนก็เตะไปที่หยุนเซียวและพูดว่า ไป ไม่มีอะไรแล้วก็หลบไปให้พ้นซะ หยุนเซียวถึงกับร้องจ้าก่อนที่จะออกไป ถึงแม้ว่าเขานั้นจะเป็นคุณชายเจ้าสำราญมาก่อน หากแต่อยู่ต่อหน้าพี่ใหญ่คนนี้ เขาไม่สามารถที่จะเจ้าใจอะไรกับนางได้เลย หนานกงอยู่ในตอนนั้นก็นำแผ่นเสียงออกมา ก่อนที่จะใส่มันเข้าไปอย่างระมัดระวัง บทเรียนนี้มีระยะเวลา2 ชั่วโมง ชื่อหลักสูตร ต้นกำเนิดวิถีแห่งแก่นพลังธาตุน้ำ พวกเราจะมาพูดคุยแนะนำเกี่ยวกับการเรียนรู้องค์ประกอบหลัก และคุณภาพของพลังธาตุน้ำ ตอนนี้พวกเรามาเริ่มกันเลย <laughs> น่าขันยิ่งนัก น่าขัน คาดไม่ถึงเลยว่าจะกล้านำเรื่องคุณภาพของแก่นพลังธาตุน้ำมาอธิบายเลยหรือ แน่นอนว่าวิชาบำเพ็ญของเฉินปิงหยีที่นางฝึกฝนอยู่นั้นก็คือ วิชาลับปราณหิมะน้ำแข็ง เป็นวิชาที่มาจากโบราณกาล ถือว่าเป็นวิชาลึกล้ำที่นางได้มาจากการเข้าสำรวจสุสานโบราณ ซึ่งความล้ำลึกของมันเองก็เกี่ยวข้องกับพลังธาตุน้ำเป็นอย่างมาก และเฉินปิงหยีนั้นก็เป็นคนที่คลั่งไคล้ในวิชาการต่อสู้เป็นอย่างมากด้วย วิชาบำเพ็ญของนางที่ฝึกฝนอยู่นั้น ก็ยังเป็นวิชาพิเศษเฉพาะสายอีกด้วย นางในตอนนี้เองก็คิดว่าตัวเองนั้นสามารถเข้าใจได้ลึกล้ำและลึกซึ้งเกี่ยวกับพลังแก่นธาตุน้ำแน่นอน แต่ห้องเรียนกิเลนอันกระจ้อยร่อยนี้ กล้าที่จะนำแก่นพลังธาตุน้ำที่ล้ำลึกออกมาพูดอย่างนั้นหรอ คำพูดที่ลึกซึ้งเช่นนี้จะมาพูดสุ่มๆได้หรืออย่างไร หากว่าคนอื่นเข้าใจผิดแล้วก็จะไม่ต้องทำให้พวกเขาได้รับอันตรายไปอย่างนั้นหรอ เพียงแค่ประเด็นนี้อย่างเดียวในการบรรยายของพวกเขาก็เพียงพอที่จะสั่งห้ามได้แล้ว คอยดูเหอะ มา อย่าเสียเวลาอีกเลย พวกเจ้ามาฟังกันเลยดีกว่า แผ่นเสียงแม่เหล็กที่ถูกหนานกงหยวนกระตุ้นด้วยพลังวิญญาณ นางได้เปิดเสียงดังสุด พร้อมกันนี้แผ่นเสียงที่กำลังหมุนไปมาอย่างช้าๆ และมีเสียงที่ถูกบันทึกเอาไว้อยู่กำลังดังออกมาจากลำโพงรูปดอกไม้ สวัสดีทุกท่าน วันนี้เป็นวันแรก และเป็นหลักสูตรแรกที่จะมากล่าวเกี่ยวกับต้นกำเนิดวิถีแห่งแก่นพลังธาตุน้ำ เหล่าคนมากมายต่างก็เปิดสมุดเตรียมตัวจด เพราะด้วยคำบรรยายเหล่านี้มีค่าหลายแสนเหรียญ และหากว่าพวกเขานำกลับไปยังตระกูลได้ มันก็จะยิ่งมีมูลค่าสูงขึ้นยิ่งกว่านี้อีก ทันใดนั้นเฉินปิงหยีก็จับจ้องมองไปยังหีบเสียง เผยท่าทางที่ประหลาดใจเป็นอย่างมากออกมา ท่าทางของนางนั้นไม่ต่างจากคนอื่นที่ได้เห็นหีบเสียงนี้เป็นครั้งแรก แล้วก็รู้สึกอุทานออกมาเบาๆกับสิ่งประดิษฐ์ที่ลึกล้ำเช่นนี้ เครื่องมือที่ไร้ชีวิตเนี่ย ทำไมถึงได้มีความสามารถในการพูดได้กันล่ะ มันช่างคาดไม่ถึงจริงๆ เฉิงปิงหยีนั้นเป็นคนที่เห็นโลกมาไม่น้อย แม้ว่าจะยังมีสิ่งของบางอย่างที่สามารถเก็บเสียงได้ หากแต่กลับไม่สามารถเก็บเสียงที่มากมายและซับซ้อนได้ และในความเป็นจริงแล้วก็ยังมียันเวทและวงเวทบางอย่างที่ทำได้เหมือนกัน ทว่าด้วยวัตถุดิบที่มีราคาถูกนี้กลับมีความสามารถเช่นนั้น นี่เป็นสิ่งที่นางเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลย สิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าหีบเสียงนี้ต้องไม่ใช่สิ่งของธรรมดาอย่างแน่นอน น้ำเมื่อทำการต้มจะกลายเป็นไอ เมื่อให้ความเย็นก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง นี่เป็นพลังงานพื้นฐานที่สุดของมัน ธรรมชาติที่เด่นที่สุดของน้ำนั้น สามารถหล่อเลี้ยงหลายสิ่งหลายอย่างมากมาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ พลังของน้ำนั้นไม่ใช่ตัวตนที่อ่อนแอเลย คลื่นน้ำคลื่นทะเลที่แปรปรวน สายน้ำลำธารที่เชี่ยวกราก พวกมันมีพลังเพียงพอที่จะทำลายผืนแผ่นดินทั้งแคว้นได้เลย ดังนั้นพลังของน้ำนั้นจึงถือว่าทรงพลังเป็นอย่างมาก ในขณะที่ฟังการบรรยายไปอยู่นั้น ใบหน้าของเฉินปิงหยีก็แสดงท่าทางเหยียดหยันออกมาไม่หยุดหย่อน นางเองก็ต้องการที่จะเห็นจริงๆว่า ห้องเรียนกิเลนเนี่ยจะนำทฤษฎีที่สูงล้ำแบบใดมาบรรยายกัน ที่จริงแล้ว น้ำและพลังงานจากน้ำนั้นมีแนวคิดที่ต่างกัน น้ำเป็นเพียงสสารอย่างหนึ่งเท่านั้น ทว่าสสารดังกล่าวนี้กลับมีพลังงานที่หลากหลายแตกต่างกัน ดังนั้นจึงไม่สามารถที่จะกล่าวรวมกันได้ พลังของน้ำนั้นมีลักษณะเฉพาะด้วยรูปร่างที่ไม่คงที่ยืดหยุ่นไปมา และยังสามารถแพร่ผ่านไปได้ทุกที่ การบรรยายก็บรรยายไปเรื่อยๆ ดังนั้นหากจะสรุปแค่เพียงว่าในน้ำนั้นได้บรรจุแก่นพลังของน้ำอยู่นั้น ถือว่าเป็นความคิดที่ผิด นี่คือสิ่งที่ผิดพลาดขนาดใหญ่ เพราะที่จริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแต่มีพลังของน้ำแฝงอยู่ทั้งหมด น้ำนั้นเป็นเพียงแค่ภาชนะอย่างหนึ่งของพลัง แต่ก็หาได้เป็นภาชนะอย่างเดียวเท่านั้น คิ้วของเฉินปิงหยีขมวดไปมา การบรรยายเนี่ยที่จริงแล้วมันค่อยๆลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆนะ เหมือนว่ามันจะค่อยๆดูน่าสนใจขึ้นมาบ้างเล็กน้อยแล้วแหละ การบรรยายเองก็บรรยายต่อไปเรื่อยๆ ขอยกตัวอย่างทอง สำหรับทองนั้นจะมีความแข็งแกร่งและหนาแน่น นี่คือลักษณะเด่นของมัน หากแต่เมื่อมันถูกหลอมแล้ว มันก็จะสูญเสียความแข็งแกร่งและความหนาแน่นของมันไป ซึ่งมันจะถูกแทนที่ไปด้วยความรุนแรงของการเผาไหม้ ที่เป็นคุณสมบัติของธาตุไฟ และยังมีคุณสมบัติเป็นของเหลวที่เป็นลักษณะพิเศษของแก่นพลังธาตุน้ำอีก ถึงแม้ว่ามันจะเป็นทองอยู่ก็ตาม แต่กลับมีคุณสมบัติของธาตุน้ำและคุณสมบัติธาตุไฟพร้อมกัน ทั้งที่ธาตุทั้งสองนี้เป็นสิ่งที่ขัดแย้งกันใช่หรือไม่ ในเวลาดังกล่าวนั้น ทุกคนต่างก็รู้ดีว่า น้ำกับไฟนั้นขัดแย้งกันไปมาอย่างแน่นอน ทว่าที่จริงแล้วมันก็เป็นความคิดที่ผิดเช่นกัน น้ำและไฟนั้นต่างก็มีคุณสมบัติเฉพาะที่เป็นตัวของมันเอง สามารถดำรงอยู่ และสามารถสร้างวิชาบำเพ็ญที่แข็งแกร่งขึ้นมา ด้วยเหตุผลดังกล่าวขั้นต้นนั้น วันนี้ข้าคงไม่กล่าวโยงออกไปไกลถึงเพียงนั้นหรอก ในวันข้างหน้าเราจะศึกษาหัวข้อดังกล่าวนี้ให้ลึกไปอีก และจะกล่าวถึงวิชาบำเพ็ญอย่างง่ายๆสัก 2-3 อย่างในวันข้างหน้า ในวันนี้จะกล่าวถึงธรรมชาติของพลังที่เกิดจากวิชาบำเพ็ญเกี่ยวกับน้ำ ข้าหวังว่าสิ่งดังกล่าวนี้จะสามารถช่วยทุกคนได้เป็นอย่างดี เฉินปิงหยีที่ได้ยินเรื่องดังกล่าวนี้แล้ว คิ้วของนางก็เริ่มขมวดแน่นขึ้นกว่าเดิม ที่จริงแล้วนั้น ในมุมมองของนางที่ได้ฟังเรื่องนี้ นับว่าเป็นพัฒนาการที่มีประสิทธิภาพเป็นอย่างมาก ทำให้นางในตอนนี้งงงวยด้วยความคาดไม่ถึงเลย และในเวลานี้เอง สิ่งที่หีบเสียงดังกล่าวได้กล่าวออกมานั้น เป็นการแยกแยะวิชาบำเพ็ญหลายอย่าง พร้อมกับรายละเอียด เจาะลึกรายละเอียดข้างใน จนสามารถมองเห็นภาพได้โดยละเอียดเลย มันเริ่มที่จะจมลึกลงไปเรื่อยๆในทุกที ใบหน้าของเฉินปิงหยีตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนไป จากจริงจังขึงขัง กลายเป็นประหลาดใจ และในที่สุดก็ตกตะลึง ลึกซึ้งเหลือเกิน ยอดเยี่ยมยิ่งนัก ที่จริงแล้ว หลักสูตรดังกล่าวนี้เป็นความรู้ที่จะให้ยกเลิกไปได้อย่างไรกัน เฉินปิงหยีที่ได้ฟังมาครึ่งหนึ่งแล้ว ความคิดปรัชญาดังเดิมของนางก็เริ่มที่จะถูกลบล้างไป มหัศจรรย์แห่งธาตุน้ำ มุมมองที่เปลี่ยนไปของธาตุน้ำ ภูมิปัญญาของธาตุน้ำ ความลึกล้ำที่ซ่อนอยู่ข้างใน มันช่างกระชับและตรงประเด็น ทรงพลังและยั่วยวนเหลือเกิน มันช่างเต็มไปด้วยสาระสำคัญและยิ่งใหญ่นัก วิชาบำเพ็ญที่มีคุณสมบัติของธาตุน้ำ ช่างเป็นวิชาที่แตกฉานอย่างแท้จริง แน่นอนว่ามีคนหลายคนที่คิดตามนานไม่ทัน แล้วก็งงงวยอยู่ไม่น้อย ภูมิปัญญาเหล่านี้ราวกับว่ามันลึกซึ้งจนเกินไป แม้ว่าจะเป็นการกล่าวที่ชัดเจนอย่างดีก็ตาม ทว่าพวกเขาส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจเรื่องดังกล่าวได้ลึกซึ้งนัก แต่เฉินปิงหยีนั้นแตกต่างออกไป นางสามารถที่จะเข้าใจความลึกล้ำดังกล่าวนั้นได้ อย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเลย คำพูดของหีบเสียงดังกล่าวนี้ มันช่างทิ่มแทง ราวกับจะทะลวงโซ่ตรวนที่กักขังวิญญาณของนางให้ออกไป เมฆอึมครึมที่ปกคลุมท้องฟ้าของนางในตอนนี้กำลังถูกล้างออกไป จนกลายเป็นท้องฟ้าที่แจ่มใส ทำให้นางนั้นสามารถมองขึ้นไปจนถึงสวงสวรรค์ได้ นี่คือความรู้สึกที่ดื่มด่ำที่ได้เกาไปยังส่วนที่คัน แต่ละจุดนั้นชี้อธิบายไปยังจุดสำคัญได้อย่างละเอียดละออ ราวกับว่าเฉินปิงหยีกำลังคว้าไปยังบางสิ่งที่ไม่เคยเห็นและมีอยู่มาก่อน หัวใจของนางในตอนนี้รู้สึกเหมือนโดนแมวข่วนทำให้รู้สึกเจ็บปวด โดยปกติแล้วนางจะสุขุมใจเย็นอยู่ตลอดเวลา แต่ในเวลานี้นั้นนางแทบจะทนไม่ไหว ต้องการที่จะวิ่งออกไปข้างหน้า พร้อมกับงัดแงะหีบเสียงดังกล่าวออกมา แล้วก็ดึงคนที่อยู่ข้างในนั้นออกมาด้วย ก่อนที่จะกระชากคอเขาไปมาพร้อมกับสอบถามคำถามมากมายที่นางต้องการจะถาม อีช่างไม่น่าเชื่อเลย เรื่องซับซ้อนมากมายนับไม่ถ้วน กลับสามารถอธิบายออกมาได้อย่างง่ายดายขนาดนี้ บางทีเขาคนนั้นคงจะเป็นคนสร้างพื้นฐานทั้งหมดนี้ขึ้นมาก็เป็นได้ เมื่อเฉินปิงหยีที่กำลังตื่นตระหนกและตื่นเต้นอยู่นั้น นางในตอนนี้ถึงกับหัวใจหล่นวูบลงเลยก็ว่าได้ นางในตอนนี้แทบจะไม่ต่างจากมดตัวน้อย ที่หาญกล้าจ้องมองขึ้นไปบนสวรรค์ ต่อหน้านางในตอนนี้ก็คือ ผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริง นางไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเป็นผู้ช่วยเขาเลยด้วยซ้ำ หือ ข้าเองก็ยังไม่เข้าใจแม้แต่ความรู้พื้นฐานอีกหลายอย่างเลย ข้ามีสิทธิ์อันใดกันที่ภาคภูมิใจอหังการกับตัวเองได้ล่ะ ในเวลาเดียวกันนั้น หีบเสียงก็ได้กล่าวออกมาอย่างช้าๆ หลักสูตรการสอนนี้ก็มาถึงตอนจบแล้ว เพื่อที่จะให้เข้าใจในต้นกำเนิดวิถีแห่งแก่นพลังธาตุน้ำให้มากขึ้นกว่านี้นั้น ขอให้ทุกท่านเข้าร่วมฟังบรรยายในหลักสูตรที่2ได้ เอ๊ะ จบแล้วเหรอ มันจบแล้วจริงๆเหรอเนี่ย หลักสูตรดังกล่าวนี้กินเวลานานไม่น้อย ถึง2ชั่วโมงเลยทีเดียว หากแต่เฉินปิงหยีนั้นคิดว่ามันเพิ่งผ่านไปแค่5นาทีเอง เฉินปิงหยีตอนนี้ก็พบว่ามีหลายส่วนเลยทีเดียวที่นางไม่สามารถเข้าใจได้ในการบรรยายครั้งนี้ เหล่าคนมากมายที่ฟังจนจบแล้วก็ได้ลุกยืนขึ้น พร้อมกับเก็บสมุดจดของพวกเขาเตรียมที่จะจากไป ช้าก่อน ช้าก่อน เฉินปิงหยีได้กล่าวหยุดคนคนหนึ่งเอาไว้ ข้าขอดูสมุดจดของเจ้าได้หรือไม่ คนดังกล่าวนั้นถึงกับกอดสมุดของตัวเองแน่น แนบอกเข้าไปในทันที และจ้องมองไปยังนางราวกับว่านางผู้นี้คือโจรผู้ร้าย นี่เจ้ากำลังทำอะไรน่ะ นี่คือผลงานของข้านะ ทำไมข้าจะต้องให้เจ้าดูด้วยล่ะ เจ้าไม่รู้หรือไงว่า ภายนอกนั้นมันมีมูลค่าเท่าไหร่กัน เฉินปิงหยีก็รีบกล่าวออกมาทันที เจ้าต้องการเงินใช่ไหม เจ้าบอกจำนวนมาเลย ข้าขอซื้อ เฮ้ นี่เจ้าประสาทหรือไงกัน เก็บเงินของเจ้าไว้ซะ คิดว่าตัวเองรวยหรือไง สิ่งนี้ไม่ได้มีเอาไว้ขายซะหน่อย ภูมิปัญญาชั้นยอดเช่นนี้ มันวัดค่าด้วยเงินได้ด้วยหรือ เจ้าเนี่ยหยาบคายยิ่งนัก ชิ เจ้า ทำไม หลบ หลีกข้า หลบไปให้พ้น ชายคนดังกล่าวถึงกับสบถออกมา พร้อมทั้งหาว่านางนั้นเป็นประสาทอีก จากนั้นก็กอดสมุดของเขาแล้วก็ออกจากห้องไปอย่างรวดเร็วเท่าที่จะเป็นไปได้ หากชายคนนั้นรู้ว่าคนที่ขอดูสมุดจดของเขานั้นเป็นถึงรองอาจารย์ใหญ่ของสถาบันการศึกษาแห่งรัฐกลางแล้วก็ บางทีเขาคงจะขวัญหนีดีฝ่อ วิญญาณหลุดลอยออกไปจากร่างเป็นแน่ เฉินปิงหยีในตอนนี้ก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก แต่นางเองก็ยังคงขอคนอื่นดูต่อ อีนี่เจ้ากำลังทำอะไรน่ะ เข้ามาฟังโดยไม่ได้เตรียมสมุดจดเข้ามาด้วยเนี่ยนะ จะโทษใครได้ล่ะ ก็ต้องโทษตัวเจ้าเองนะสิ หลบไป หลบไปให้เร็ว อย่าทำให้ข้าเสียเวลา ข้าจะต้องนำมันกลับไปศึกษาต่อ ไป ไสหัวไปให้พ้น ข้าไม่มีทางยอมมอบสมุดจดของข้าให้กับเจ้าเป็นแน่ เหล่าคนที่มาฟังนั้นเกือบทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นผู้เยาว์ที่มาจากตระกูลขุนนางกันเกือบทั้งหมด สิ่งที่พวกเขาจดลงไปด้านในนั้น ถือว่าเป็นสมบัติล้ำค่า ที่จะต้องรีบนำมันกลับบ้าน เพื่อให้เหล่าผู้เชี่ยวชาญของตระกูลพวกเขาเองวิเคราะห์ภูมิปัญญาที่ซ่อนอยู่ข้างในนี้ จากนั้นพวกเขาก็จะนำมันออกไปเผยแพร่ ในวารสารวิชาการ หรือหนังสือพิมพ์รายใหญ่ ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องสร้างชื่อเสียง และทำเงินให้กับพวกเขามากมาย ซึ่งสามารถบอกได้เลยว่าทุกๆหลักสูตรของห้องเรียนกิเลนนั้น เป็นเหมือนกับแร่ทอง ตราบเท่าที่พวกเขาสามารถเข้าใจความรู้และภูมิปัญญาดังกล่าวได้ พวกเขาก็จะสามารถหากำไรกลับคืนมาได้หลายเท่านัก แน่นอนว่าพวกเขาจะต้องรีบเก็บไปให้เร็ว เพื่อที่จะชิงความได้เปรียบก่อนที่คนอื่นจะสามารถก้าวได้เร็วกว่าพวกเขานั่นเอง และคงมีแค่คนโง่เท่านั้นแหละ ที่จะขายสมุดจดของตัวเองในตอนนี้ ใช่ไหมล่ะ